ในโลกที่คาดเดาไม่ได้นั้น ความสดใสของไลฮิซอคลาว กระพริบ ผู้ฝึกฝนลึกลับพึมพำกับตัวเองว่ามีอะไรขาดหายไปจากพลังของไลฮิซอคลาว นี้ เหตุใดอาณาจักรครึ่งชีวิตของฉันจึงไม่สามารถก้าวไปสู่อาณาจักรสวรรค์ของเทพเจ้าที่แท้จริงได้ ถ้าเป็นเช่นนั้นให้ดำเนินการต่อ แม้ว่าคุณจะไปที่ประตูมังกร เทพเจ้ามังกรไม่สามารถปลุกได้ นั่นคือวิธีที่มันดีได้ มีร่องรอยของความวิตกกังวลและความไม่เต็มใจในดวงตาของเขา ราวกับว่าถูกผูกมัดด้วยพลังที่มองไม่เห็น มันยากที่จะทะลุกำแพงที่ขัดขวางไม่ให้เขาไปถึงจุดสูงสุด ขณะที่ ในดินแดนซีหลิน วีรบุรุษที่ประสบความสำเร็จอย่างมากในสงครามกำลังประสบปัญหา เขาควบม้ามาทั้งชีวิตในสนามรบ ศักดิ์ศรี ตอนนี้เขาถูกผูกมัดไว้ตลอดชีวิตเพราะเหตุการณ์ Longmen มีคนพูดกับเขาว่าตอนนี้คุณกำลังต่อสู้กับม้าในซีหลินมาตลอดชีวิต แต่เขาถูกผูกมัดไว้ตลอดชีวิตใน Longmen คุณถูกทำผิดที่นี่เพราะการปรากฏตัวของฉัน คุณต้องการให้ฉันช่วย Longmen อย่าบ่น แต่ฉันเข้าใจ หากไม่มีเมฆ พอเต็ดจะเสียสมดุลอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ โลกจะตกอยู่ในความโกลาหลเช่นกัน ใบหน้าของเขาถูกสลักด้วยความหมดหนทางและความมุ่งมั่น ดูเหมือนว่าเขาจะตระหนักดีถึงภารกิจอันยิ่งใหญ่ที่เขามีอยู่บนบ่าของเขา แต่เขาเต็มไปด้วยความกังวลเกี่ยวกับอนาคต ในพื้นที่ลึกลับ บ้านเกิดของลินชาวเซียนเต็มไปด้วยบรรยากาศที่แปลกประหลาด ชายที่แข็งแกร่งรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติ ฉันคิดในใจว่าลมหายใจของคนนี้จะคุ้นเคยได้อย่างไร เขากล้ามีพล็อตที่นี่ได้อย่างไร ความตั้งใจคืออะไร ในขณะที่เขาเจาะลึกลงไป ยิ่งรู้สึกว่ามีความลับอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ในนั้น ราวกับว่าพลังที่มองไม่เห็นกำลังปลุกพายุในความมืด คลื่นพายุกำลังจะพัดพา ชายลึกลับชื่อ Dragon Scale ปรากฏตัวในขอบเขตการมองเห็นของทุกคน ตัวตนของเขาก่อให้เกิดการคาดเดามากมาย มีคนอุทานว่าเขามาจากประตูมังกร ฉันไม่ได้คาดหวังจริงๆว่า Longmen จะมีตัวละครที่ซ่อนอยู่เช่นนี้ รูปร่างหน้าตาของเขา มันเหมือนกับการโยนก้อนกรวดลงในทะเลสาบที่เงียบสงบ มันก่อให้เกิดระลอกคลื่นเป็นชั้น กองกำลังทั้งหมดเริ่มให้ความสนใจกับเขาอย่างใกล้ชิด พยายามค้นหาความลับที่อยู่เบื้องหลังเขาและตัวแปรที่เขาจะนำมาสู่ประตูมังกร ความตึงเครียดระหว่างกามิกาเซ่และประตูมังกรกำลังทวีความรุนแรงขึ้น ตระกูลกามิกาเซ่ส่งชิลูโอไปเจรจาสันติภาพกับประตูมังกร อย่างไรก็ตามมีความลึกลับซ่อนอยู่ในนั้น เมื่อชิลูโอเห็นปรมาจารย์นิกายประตูมังกร มีคำบอกเล่าของการยั่วยุในคำพูดของเขาว่าชิลูโอได้เห็นปรมาจารย์นิกาย ลมไม่มา ฉันทำให้คุณมาหาฉันได้อย่างไร กลับไปบอกเฟง วูจิ ทุกวันนี้ลัทธิขงจื้อดีมาก ปล่อยให้เขาไม่มีลมอย่าขอปัญหา ผู้มีอำนาจตอบโต้อย่างสง่างาม การเผชิญหน้าที่มองไม่เห็นเกิดขึ้นอย่างเงียบๆระหว่างคำพูด ทั้งสองฝ่ายกำลังทดสอบผลกำไรของกันและกัน และการสมรู้ร่วมคิดและการคำนวณเบื้องหลังก็เหมือนหมอก มันเข้าใจยาก ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ ดูเหมือนว่าจะมีความแค้นที่ไม่รู้จักระหว่างผู้หลงทางและผู้ครอบครอง ลอดพูดอย่างตรงไปตรงมา ปรมาจารย์นิกายอย่าลืมตัวตนของคุณ คุณเป็นพระมหากษัตริย์หนุ่มของตระกูลกามิกาเซ่ คุณไม่ควรรักษาความไร้ความสามารถได้ทุกที่ ยังคงจำเป็นต้องคิดเพิ่มเติมเกี่ยวกับเส้นทางกลับของตระกูลกามิกาเซ่ ถ้าวูจิต้องการให้เทพเจ้าสามองค์แก่คุณ คุณไม่มีแผนใด ฮ่าฮ่า ฉันใจดีพอที่จะให้คุณแค่ครึ่งหลัง คุณและฉันเป็นพี่น้องฝาแฝด ทำไมคุณถึงเป็นสุภาพบุรุษหนุ่ม และฉันก็อยู่ในโลกที่มืดมิด ในตอนแรกคุณรวมหัวหน้าครอบครัวเข้าด้วยกัน เพื่อแลกกับความไว้วางใจของลินเชงซีอัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกฎหมายเขาใช้กลอุบายเนื้อขม ราบรื่นจะไม่ช่วยคุณ หลังจากได้ยินเช่นนี้ปรมาจารย์นิกายก็ฟัง คลื่นแห่งความโกรธและความหมดหนทางพุ่งเข้ามาในหัวใจของฉัน เธอรู้ว่าความขัดแย้งภายในครอบครัวเป็นเหมือนใบมีดคม เธอสามารถถูกตัดได้ตลอดเวลา และในอีกมุมหนึ่งของแม่น้ำและทะเลสาบ การต่อสู้เพื่อออร์โธดอกของ Longmen ก็กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบ ฮ่าฮ่า บางคนคิดว่าดราก้อนเกตออร์โธดอกซีสูญหายไปแล้ว ฉันต้องการการสนับสนุนจากซองเกตออฟ โคลัมเบีย แชงคีของคุณคือความทะนงตนของฉัน หนึ่งในทักษะของคุณเกือบทั้งหมดของฉัน กองกำลังทั้งหมดกำลังต่อสู้อย่างเปิดเผย และลับๆเพื่ออำนาจและทรัพยากรของ Longmen อุบายและอุบายไม่มีที่สิ้นสุด ทำให้แม่น้ำและทะเลสาบที่ปั่นป่วนอยู่แล้วอันตรายยิ่งขึ้น เด็กสาวคนหนึ่งพบกับการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันในที่อยู่ของเธอบนท้องฟ้า เธอประหลาดใจที่พบพี่ชาย ทันใดนั้นขอให้ฉันมาที่สวรรค์ ฉันนึกไม่ออกถึงพี่ชายลงยานแต่คุณ พี่ชายของฉันอยากทำอะไรกับฉันเมื่อกี้ ดูเหมือนว่าพี่ชายจะลดลงสู่ตำแหน่งนายน้อย ต้องการแทนที่ความหมายของดาวมืด น่าเสียดายที่มีคนขอให้ฉันป้องกันคุณเมื่อครึ่งปีที่แล้ว พี่ชายรีบอธิบาย อย่างไรก็ตามความสงสัยในใจของหญิงสาวไม่ได้หายไป ความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองกลายเป็นเรื่องละเอียดอ่อนและตึงเครียด ราวกับว่าวิกฤตความเชื่อมั่นกำลังจะปะทุขึ้น ในการพัวพันของอารมณ์ มิสเอยิ่งเต็มไปด้วยความไว้วางใจและความคาดหวังที่มีต่อลิน เชงซีอัน เธอพูดด้วยความรัก ทุกคนในโลกบอกว่านักปราชญ์โหดเหี้ยม ไม่แยกแยะระหว่างชายและหญิง แต่ในสายตาของ เอ วาย ไอ เอ็น จี คุณคือฮีโร่ อย่าเศร้า ทั้งหมดนี้ฉันทำด้วยช่วงเวลาที่ยากลำบาก โชคชะตาของพวกเขาเกี่ยวพันกันในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ การปะทะกันของความรักและภารกิจทำให้อนาคตของพวกเขาไม่แน่นอน เหมือนเรือโดดเดี่ยวในพายุ ความผันผวน ในสถานที่ลึกลับของการเพาะปลูก มีการกล่าวถึงเทคนิคมหัศจรรย์ที่เรียกว่าหุยหมิง คุณฝึกฝนหุยหมิงถึงระดับที่สิบ ฉันแต่งงานกับเขาเมื่อฉันสามารถซ่อนลมหายใจได้ หินทำลายหัวใจนั้นคือดาบกำเนิดของคุณ ดูเหมือนว่าจะมีพลังมหาศาลซ่อนอยู่ในแบบฝึกหัดนี้ มันดึงดูดผู้ปฏิบัติงานจำนวนนับไม่ถ้วนให้โหยหามัน อย่างไรก็ตามอาจมีอันตรายและความท้าทายที่ไม่รู้จักซ่อนอยู่เบื้องหลัง มันเหมือนกับดักที่ล่อลวง รอให้คนโลภก้าวเข้ามา สถานที่ลึกลับแห่งนี้ใน Longmen ดึงดูดความสนใจของวีรบุรุษจากทุกสาขาอาชีพ มีคนพูดกับเด็กสาวหญิง นี่คือที่ที่กองกำลังทั้งหมดใฝ่ฝันถึงมัน อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือจากมหาสงครามของโปรทอส สิ่งประดิษฐ์รูปดาบทั้งหมดอยู่ที่นี่ ตราบใดที่คุณสามารถหาสมบัติในหมู่พวกเขาได้ คุณสามารถเปิดอาณาจักรสูงสุดของไลฮิซอสปิริต ทู ทะลุสวรรค์ของพระเจ้าที่แท้จริง ดังนั้นจึงมีเหตุผลว่าทำไม Longmen จึงเป็นที่ต้องการ หญิงสาวฟัง จิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ลุกโชนในหัวใจของฉัน เธอรู้ว่ามันเป็นการผจญภัยที่เต็มไปด้วยโอกาสและอันตราย และชะตากรรมของเธอก็จะพลิกผันในสถานที่ลึกลับแห่งนี้ ในดินแดนต้องห้ามของประตูมังกร ความลับและอันตรายนับไม่ถ้วนถูกซ่อนไว้ ชายชราคนหนึ่งพูดกับชายหนุ่มคนหนึ่งว่า นรกนี้อยู่ข้างใต้ มีหินหัวใจภายในที่เป็นอมตะต่อเทพเจ้าที่แท้จริง คุณฝึกฝนนักจิตวิญญาณจนถึงสิบนั้น เมื่อคุณสามารถซ่อนลมหายใจได้ และพวกเขาก็พาเขาไป ชายหนุ่มมองไปที่ความมืดมิดที่ไม่มีก้นบึ้ง มีความคาดหวังและความกลัวผสมกัน เขารู้ว่ามันจะเป็นการทดสอบความกล้าหาญและความแข็งแกร่งของเขาอย่างมาก ความผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจเป็นหายนะได้ ลินชิงเซียนเผชิญกับความท้าทายและความสับสนมากมายในแม่น้ำและทะเลสาบ มีคนพูดกับเขาว่า ลินชิงเซียนวันหนึ่งคุณจะเชื่อฟังฉัน ลินชิงเซียนตอบโดยไม่กลัว เขาดิ้นรนในวังวนของแม่น้ำและทะเลสาบ พยายามยืนหยัดเพื่อสิ่งที่คุณเชื่อและสิ่งที่คุณมีศักดิ์ศรี อย่างไรก็ตามการข่มเหงองค์กำลังต่างๆ ก็เหมือนกระแสน้ำที่โหมกระหน่ำทุบแนวรับของเขาอย่างต่อเนื่อง ภายในตระกูลกามิกาเซ่ การต่อสู้เพื่ออำนาจและความภักดีก็รุนแรงเช่นกัน มีคนพบว่าตระกูลกามิกาเซ่ต้องการเริ่มสงครามกับประตูมังกรของเราแต่พวกเขาต้องการต่อสู้กับปีศาจหนึ่งตัวและปีศาจหนึ่งตัวจากประตูมังกรของเรา เราทำให้หัวหน้าของแปดนิกายใหญ่กลายเป็นรูปลักษณ์ของเขา ในสายตาของภูมิทัศน์เขาคือความรักที่มีต่อเขา ดังนั้นฉันจึงรู้ทุกสิ่งที่พวกเขาทำ อุบายเบื้องหลังนี้เหมือนตาข่ายที่มองไม่เห็น ห่อหุ้มทุกด้านของสเปกตรัม และพวกเขาจะหลุดพ้นจากตาข่ายใหญ่นี้ได้หรือไม่ จะยังคงผูกมัดไว้อย่างแน่นหนา กลายเป็นความระทึกขวัญครั้งใหญ่ ในการต่อสู้ที่ดุเดือด วิญญาณและความชั่วร้ายกำลังมีปัญหา มีคนตะโกนด้วยความโกรธแค้นว่า วิญญาณความชั่วร้ายบริสุทธิ์จงยอมแพ้ฉัน คุณคิดว่าฉันจะช่วยคุณด้วยเจนชินของฉันหรือเปล่า ฝัน ฉันไม่ตระหนักถึงความน่ากลัวของเทพเจ้าดอกเพแกงอา เลย แต่มันไม่ได้ผลกับคุณ วิญญาณและปีศาจกำลังดิ้นรนในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ชะตากรรมของเขาเหมือนเทียนในสายลม สามารถดับได้ตลอดเวลา และเขาจะหาทรัพย์ในสีเงินได้หรือไม่ มันได้กลายเป็นจุดสนใจ ผู้หญิงที่อ้างว่าเป็นลูกสาวที่รักของ Longmen ปรากฏตัว กระตุ้นความสงสัยของทุกคน มีคนถาม คุณบอกว่าคุณเป็นลูกสาวที่รักของประตูมังกรของเรา ถ้าอย่างนั้นคุณคือพระเจ้าบริสุทธิ์ของเรา ถ้าอย่างนั้นฉันก็ต้องลองด่า ตัวตนของเธอเป็นปริศนา ปกคลุมอยู่ในหัวใจของประชาชน และรูปร่างหน้าตาของเธอจะนำการเปลี่ยนแปลงแบบใดมาสู่ Longmen มันเป็นความหวังหรือภัยพิบัติ ไม่มีใครทราบ ในความขัดแย้งของแม่น้ำและทะเลสาบ พิษของเทพเจ้าทั้งสามในร่างของชาวจุน มีภาวะที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกมากมาย ชาวเชนีแห่งประตูสมาชิกซองดุ มา ด้วยความเบาในคำพูดของเขาชาวจุนมีสายตาที่ดีจริงๆ ประตูหยวนผสมของฉันติดอยู่กับตระกูลกามิกาเซ่ของคุณ ฉันเคยมีความสัมพันธ์กับชาวจุนมาก่อน รอยยิ้มของชาวจุนนั้นยากจะลืมเลือนจริงๆ ตอนนี้คุณมีพิษของเทพเจ้าทั้งสามอยู่ในร่างกายของคุณ เฟงวูจีอันขอให้ฝ่ายศิลปะการต่อสู้ทั้งหมดช่วยฉัน มาหยุดพักกับชาวจุนกันก่อน เกรงว่าคนอื่นจะทำให้รูปร่างของคุณมลทิน ชาวจุนตำหนิอย่างโกรธแค้น เธอพยายามดิ้นรนเพื่อรักษาศักดิ์ศรีและความมีสติของเธอในสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ อย่างไรก็ตามอันตรายมีอยู่รอบตัว เธอจะสามารถหลีกทางได้หรือไม่ กลายเป็นปริศนาที่ยังไม่คลี่คลาย ลินชิงเซียได้สำรวจทางเข้าของตระกูล เชนง เขารู้ว่ามันสำคัญแค่ไหน เขานึกถึงลิน เชียงเซียน ฉันรู้ว่าคุณกำลังรับสมัครทางเข้าตระกูล เชนึง อย่าหุนหันพลันแล่น ลินชิงเซียนยังคงก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ดูเหมือนว่าเขากำลังมองหาแสงสว่างในความมืด และแสงนี้จะนำเขาไปสู่ความสำเร็จหรือไม่ หรือมันจะนำเขาไปสู่กับดักลึกลงไป เรามารอดูกัน ในช่วงเวลาวิกฤตในประตูมังกร ผู้ปกครองกำลังมีปัญหา คนกลางคืนคุณซานรออยู่นาน กล่าวว่าอาจารย์นิกายได้รับความทุกข์ทรมานระหว่างทาง ผู้คนได้ยินว่าผู้มีร่มศักดิ์สิทธิ์สามอันอยู่ในร่างกายของเขา หากคุณไม่พบคนรักของคุณ คุณอาจกลับไปที่คุณซานกับผู้คนก่อน ผู้มีอำนาจตอบโต้อย่างระมัดระวัง ในสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้เธอรับมือกับการเลือกร่วม และการคุกคามของทุกฝ่ายอย่างระมัดระวัง ทุกการตัดสินใจที่เธอทำอาจเกี่ยวข้องกับชะตากรรมของ Longmen เหมือนเดินบนขอบหน้าผา ขั้นตอนเดียวสามารถแตกสลายได้ มีความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งระหว่างผู้หญิงกับแม่ของเธอ หลังจากผ่านความยากลำบากมาหลายครั้งเธอกล่าวว่า หากแม่และลูกสาวของคุณผ่านภัยพิบัติคุณก็ต้องทนทุกข์กับความคับข้องใจอย่างมาก คราวนี้ลูกสาวได้หินวิญญาณทำลายดาวในวังต้องห้ามประตูมังกร ปลุกความทรงจำในอดีตชาติ ไม่ใช่ลูกสาวแห่งความรักที่ทำให้แม่ของเธออับอายอีกต่อไป เพียงแต่หินวิญญาณทำลายดาวของฉันจะทำลายเทพเจ้าแห่งประตูมังกร ลูกสาวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องตัดสินใจนี้ ตอนนี้เทพเจ้ามังกรอาเรประตูมังกรได้ล่มสลายแล้ว ปรมาจารย์นิกายของห้านิกายหลักของประตูมังกรหายตัวไปทั้งหมด ตอนนี้มีสาวกบางคนที่เหลืออยู่ใน Longmen ที่ไม่ได้อยู่ในลำธาร ถ้าเรากล้าโจมตีก่อนแปดกลุ่มหลักในภาคใต้จะเรียกว่า จะเป็นคนแรกที่เป็นผู้นำในการชนะอาวุธวิเศษ ในดินแดนต้องห้ามประตูมังกรอย่างแน่นอน ตอนนี้ครอบครัวกามิกาเซ่กำลังรับสมัคร แม้ว่าคุณจะพบพวกเขาในดินแดนต้องห้ามประตูมังกรเมื่อถึงเวลา เรายังสามารถไปหาเขาได้ ท้ายที่สุดอย่าทำร้ายความสามัคคีในแม่น้ำและทะเลสาบแห่งนี้ คำพูดของเธอเผยให้เห็นความหมดหนทางและความทะเยอทะยาน และอนาคตของ Longmen ก็เริ่มไม่แน่นอนมากขึ้นเรื่อยๆในการแข่งขันระหว่างกองกำลังต่างๆในภูเขาและภูเขาที่แห้งแล้งนอกประตูมังกร ความงามตัวน้อยพบกับแก๊งโจร หลังจากที่โจรเห็นเธอ ฉันไม่คาดหวังว่าจะได้เดินบนภูเขาที่แห้งแล้งนี้เป็นเวลาหลายสิบวัน ไม่รอช้าที่จะเข้าสู่ประตูมังกร รอความงามน้อยๆของเปอโย หายากที่จะมีคำชมที่สวยงามเช่นนี้ พี่ชายฉันพบสมบัติแล้ว ฮ่าฮ่า เจ้าหญิงตัวน้อยตกอยู่ในอันตราย เธอจะตอบสนองต่อวิกฤตการณ์กระทันหันนี้อย่างไร มันคือด้วยปัญญาที่หลบหนี หรือคุณจะถูกโจรจับ สิ่งนี้กลายเป็นความใจจดใจจ่อที่ตึงเครียดและน่าตื่นเต้น ชายลึกลับพูดกับอีกคนหนึ่งตั้งแต่วันนี้ คุณเป็นหัวหน้านิกายของนิกายดราก้อนเกต ฮาร์เลส เธอชื่อไง ไง เข้าสู่สถานที่ต้องห้ามของประตูมังกร อยู่ใต้กำแพงหอคอย สิ่งนี้จะดำเนินต่อไปได้อย่างไร ต้องคิดออก พวกเขายืนอยู่บนขอบดินแดนต้องห้าม มองไปที่กำแพงหอคอยที่ไม่มีก้นบึ้ง หัวใจของฉันเต็มไปด้วยความท้าทายและความคาดหวัง และพวกเขาจะค้นพบความลับอะไรในสถานที่ต้องห้ามนี้ มันเป็นสมบัติที่ไม่มีใครเทียบได้หรืออันตรายถึงตาย ทุกอย่างขึ้นอยู่กับพวกเขาที่จะสำรวจ At the Spirit Inn มันเต็มไปด้วยชีวิตชีวา มีคนพูดกับอีกคนหนึ่งว่า นี่คือ Spirit Inn ที่คุณชื่นชอบ ตลอดไป นี่คือ Spirit Inn ที่คุณชื่นชอบ คุณบอกว่านี่คือชะตากรรมของนางฟ้าที่คุณตามหา จริงๆแล้วฉันเข้าใจ ชะตากรรมนางฟ้าที่คุณกำลังพูดถึงคือสถานการณ์ชีวิตที่นี่ คุณอิจฉาคู่บ่าวสาวของเหยียนเออที่เพิ่งแต่งงาน ดาวิเชฟเนจร นอกจากนี้ยังมีนักเรียนที่อุทิศตนเพื่อความดี รอการกลับมาอย่างปลอดภัยตลอดไป คุณสามารถประจำการที่ภูเขา ยิ่งเอ เป็นเรื่องดีที่มีวันที่คุณมักจะรำคาญอยู่เสมอ โรงแรมแห่งนี้เปรียบเสมือนสวรรค์แห่งความเงียบสงบท่ามกลางแม่น้ำและทะเลสาบ แต่ท่ามกลางช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ มันจะสงบได้นานแค่ไหน ในแม่น้ำและทะเลสาบที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อชายที่เข้มแข็งปลุกพระเจ้าให้ตื่น เขาถอนหายใจด้วยอารมณ์ ฉันไม่ได้คาดหวังจริงๆว่าการเดินทางของฉันกับอูจะเป็นหายนะ เมื่อคุณตื่นขึ้น ฉันจะโจมตีมันและปลุกมันให้ตื่น ฉันคือนกอินทรีมังกร นอกจากนี้ยังเป็นกวางงู พวกมันเป็นเพียงแสงเมฆไม่กี่ส่องที่ฉันมีเมื่อฉันเข้าไปในบ้าน คุณนึกไม่ออก ในท้ายที่สุดคนที่จะอยู่กับคุณจริงๆคือฉัน เดิมที่ฉันต้องการเปรียบเทียบตัวเองกับคุณในชีวิตนี้ แต่คุณเป็นเพราะเห็นแก่เพื่อนผู้หายนะที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับมันในชีวิตเดียว เต็มใจที่จะใช้พลังทางวิญญาณส่วนใหญ่ของเขา สร้างเกาะฟู่หลิงสำหรับมัน นั่นเป็นเหตุผลที่คุณสวนทางกับท้องฟ้า ทะลุขีดจำกัดบนของด้านหลังหนังสืออย่างต่อเนื่อง และอือ ฮ่าฮ่า คุณจะกระจายไปมาก การตื่นขึ้นของเขาดูเหมือนจะนำตัวแปรใหม่มาสู่แม่น้ำและทะเลสาบ และความคับข้องใจและความเกลียดชังระหว่างเขากับผู้อื่นจะพัฒนาขึ้นอย่างไร เป็นการปรองดองหรือความขัดแย้งที่รุนแรงกว่า มันเต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้จัก นายหนุ่มแห่ง Longmen ออกจากภูเขาหลิงหยุน มุ่งหน้าไปทางเทียนซิงตู บางคนคาดเดาว่าเขาพยายามปลุกเทพปีศาจก่อนที่เขาจะทำ มาสอนบทเรียนให้กับท้องฟ้าสวรรค์ที่ควบคุมโดยตระกูลกามิกาเซ่กันเถอะ การกระทำของนายน้อยเหมือนทิ้งระเบิดลงบนทะเลสาบที่เงียบสงบ กองกำลังทั้งหมดกำลังจับตาดูทุกการเคลื่อนไหวของเขาอย่างใกล้ชิด และเขาจะพบกับความท้าทายและโอกาสแบบใดในเที่ยงซิงดู สิ่งนี้ได้กลายเป็นจุดสนใจของแม่น้ำและทะเลสาบ ในสกายวอล์ก ชายลึกลับถูกโจมตี มีคนตะโกนอย่างโกรธแค้นว่าหน้าขาวตัวเล็กมาจากไหน กล้าที่จะสร้างความฮือฮาในการเดินทางบนสวรรค์ของฉัน เอามาให้ฉัน ชายลึกลับตอบอย่างใจเย็น ตัวตนและจุดประสงค์ของพระองค์เป็นปริศนา และผลงานของเขาในการต่อสู้ครั้งนี้จะส่งผลต่อสถานการณ์ในสเทวอร์ อย่างไร มันคือการทลายสมดุลที่มีอยู่ มันยังคงถูกปราบปรามโดยกองกำลังในเทียงสิง ทุกอย่างเต็มไปด้วยความใจจดใจจ่อ มิสไออินมีความเชื่อและการแสวงหาของเธอเอง เธอกล่าวว่าฉันรู้ว่าชายหนุ่มกำลังจะปลุกเทพเจ้ามังกร เดินออกจากประตูคนเดียว มุ่งหน้าไปทางวัดมังกร ชีวิตเหมือนพายุ ในโลกนี้ฉันสามารถเปลี่ยนชะตากรรมของผู้อื่นได้ด้วยพลังของพลังของฉันเอง ฉันแค่ทำมันในความสามารถนี้ แค่ทำให้ดีที่สุด ฉันไม่รู้ว่ามิสเตอร์อินจัดโชคดีในปีนั้นหรือไม่ ในฐานะนักบุญของตระกูลกามิกาเซ่ เขาก็ช่วยตัวเองไม่ได้ เธอพยายามเดินตามเส้นทางของเธอเองในช่วงเวลาที่ยากลำบากเหล่านี้ อย่างไรก็ตามชะตากรรมของเธอเชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับกองกำลังต่างๆ เธอจะสามารถตระหนักถึงอุดมคติของเธอในสถานการณ์ที่ซับซ้อนนี้ได้หรือไม่ จะยังคงจมน้ำตายด้วยกระแสแห่งโชคชะตา สิ่งนี้กลายเป็นความระทึกใจที่บีบหัวใจ ในวิหารมังกร พิธีกรรมเกี่ยวกับชะตากรรมของเทพเจ้ามังกรดำเนินการอยู่ บางคนสวดมนต์แทนที่วิญญาณนางฟ้าเทพเจ้าแห่งความอิจฉาริษยาจากสวรรค์และเทพเจ้ามังกร ขอให้ชีวิตของเทพเจ้าถูกแลกเปลี่ยนเป็นชีวิตนิรันดร์ ฉันเป็นน้องสาวของเขา ปล่อยให้ฟูยองเยาะเย้ยฉันต่อไปในชีวิตนี้ เขาจะได้พักผ่อนให้เพียงพอ ดำเนินชีวิตตามความเมตตาของนายน้อย เบื้องหลังพิธีกรรมนี้คือการเสียสละและความหวังอันยิ่งใหญ่ และเทพเจ้ามังกรจะตื่นขึ้นเพราะเหตุนี้หรือไม่ เทพเจ้ามังกรที่ตื่นขึ้นจะนำการเปลี่ยนแปลงแบบใดมาสู่โลกนี้ สันติภาพหรือความขัดแย้งที่รุนแรงกว่า ทุกอย่างเหมือนหมอก ปกคลุมอยู่ในหัวใจของประชาชน มิสชิลูโอผ่านหลายสิ่งหลายอย่าง ดูเหมือนว่าจะมีข้อมูลเชิงลึกใหม่ มีคนพูดกับเธอว่าโอเคดูเหมือนว่าคุณชิลัวจะโตขึ้นมากจริงๆป้าฉันยังไม่เข้าใจ เสียสละตัวเองเพื่อความดีขึ้นของผู้อื่น แนวคิดนี้เป็นที่พึงปรารถนาสำหรับคุณจริงหรือ นางสาวชีลูโอตกอยู่ในความคิดอย่างลึกซึ้ง ทางเลือกและอนาคตของเธอเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนบนเวทีใหญ่นี้ และเธอจะเขียนบทแห่งโชคชะตาของเธอเองได้อย่างไร สิ่งนี้กลายเป็นความระทึกใจที่กระตุ้นความคิด ในสถานที่ลึกลับ มีคนรับสัญญาณลึกลับ นี่เป็นเพราะไสยศาสตร์ที่มาไม่จำเป็น ความสำเร็จยึดติดกับสี่คำ มันเป็นเครื่องหมายที่ฉันทำกับเขา ความลับและแผนการใดที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังสัญญานี้ มันเป็นจุดเริ่มต้นของการสมรู้ร่วมคิด หรือริบหรี่แห่งความหวัง ทุกอย่างคาดเดาไม่ได้ เทพเจ้ามังกรมีความปรารถนา ดูเหมือนว่าจะเรียกใครบางคนที่ถูกลิขิตไว้ในความมืด มีคนได้ยินเสียงเรียกลึกลับนี้ว่า Dragon God Marcher Wishes คุณเคยได้ยินหรือไม่ พลังของเทพเจ้าที่แท้จริงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้มา อย่าพลาดโอกาสนี้ ขอให้คุณกลับสู่ตำแหน่งเทพเจ้ามังกรโดยเร็วที่สุด ตั้งรกรากในทุกทิศทาง อย่างไรก็ตาม ความลับและอันตรายอะไรบ้างที่ซ่อนอยู่ในอำนาจอันศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงนี้ ใครจะได้พลังนี้จริงๆ เป็นผู้ควบคุมโชคชะตาของคุณ ทุกอย่างเหมือนความลึกลับครั้งใหญ่ รอคลี่คลาย ในพื้นที่ลึกลับ เด็กสาวถอนหายใจด้วยอารมณ์ แม่ที่นี่มีเมฆมาก ทุกคนปลอดภัย คุณมีช่วงเวลาที่ดี มีคนเคยถามฉันว่าฉันคุ้มค่าไหม ในความเป็นจริงไม่มีคุณค่าหรือไม่ เดินในโลก ทุกอย่างฟรี ขึ้นอยู่กับว่าคุณต้องการหรือไม่ มีใจกว้างและความแน่วแน่ในคำพูดของเธอ อย่างไรก็ตามเส้นทางของเธอในโลกนี้เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่รู้จักและความท้าทาย เธอจะสามารถยืนหยัดต่อความเชื่อของเธอได้หรือไม่ ทำให้ความปรารถนาของคุณเป็นจริง นี่กลายเป็นความสงสัยที่คาดหวัง ผู้ปฏิบัติหนุ่มกำลังมองหาชี้ทางจิตวิญญาณที่เกิดของเขา มีคนถามว่า เฮ้คุณจะไปไหนแต่เช้าตรู่ เขาตอบว่า ไปหาวิญญาณกำเนิดของฉัน การค้นหาของเขาเต็มไปด้วยความยากลำบากและอันตราย และพลังและการเปลี่ยนแปลงแบบไหนที่นักเลงทางจิตวิญญาณที่เกิดนี้จะนำมาสู่เขา มันคือการทำให้เขาเป็นโรงไฟฟ้าชั้นนำ มันจะยังคงทำให้เขามีปัญหาที่ไม่คาดคิด ทุกอย่างเหมือนการผจญภัยที่น่าตื่นเต้น รอให้เขาสำรวจ ในส่วนลึกของแม่น้ำและทะเลสาบแฟนตาซีแห่งนี้ กองกำลังยังคงแข่งขันกันในเงามืด ความลับนับไม่ถ้วนกำลังรอการเปิดเผย ชะตากรรมของตัวละครหลายตัวผันผวนในความผันผวนนี้ พวกเขาสามารถหาบ้านของตัวเองในโลกที่มีปัญหานี้ได้หรือไม่ ทำให้ความฝันของคุณเป็นจริง หรือมันจะถูกน้ำสายแห่งโชคชะตากลืนกินอย่างไร้ความปราณี ทั้งหมดนี้ มันเป็นเพียงจุดเริ่มต้น